เมื่อซุ้งหายไ่ได,ด้ออกไปทำอาไรนอกจากการดังของรายการเสียนปลายร้อยจำยายประกั 20, นสองหมื่นได้เฮาข้าไม่ออกกระนองจึงยิบกลองไอเดอร์เมืองลอยขอเมื่อวันที่ชาวหาคา่าว่าซิมเลยกองแหล่ยอมไหลสิคโคลายลอยขอต่างเยาะต่างเทีงยงโพสเยาะโพสิ์เทียง จะมาให้วานกันปุ่นพี่เชเขาเลียบดีคือหาเขาบอกให้ยมงอัายามยอบไรคโคไลเลยอัายามไหลกองโคไลหนึ่งเราต่างตี้ต่างว่าปอข้านหันเนื้อหันก็ติเลยว่าไหล,าาลาใจใจกว่าดัางเลยก็เชกันเมื่อวันที่ชาวหานั่น มัอางไรกันก็ยามมาสรางแดสะแงดงนีพ่ิน้อนแทงเหมือนกันว่าภายออรไรกรําเวงกุนเห่งทัดสสงรักกว่าเสียงก็ไปลองจึมยิบก่องวันให้แลสิค,คลายแล่เปนบังต้วกันหิ้มน้ำตอดภายออกมึงนึมอันจุมันให้เขามิลองตกซุ่มตายสิบหกพกกลางรไรกันนั้นว่าสิบหกุยกาบนมึง สืบราชมาแทงว่าเขาตายสิบหกกปว่าตายนำที่เหมือนกันก็นั้นปีนราหปัญียทั้งหลายเขามายื่อสิโคไลนในเขามาตั้งกองจากโดนหลงเขานั่นสิแลปล่อยมาเฮ็ดให้จุมมนให้โคโขเขียวมีรองรูซุ่มตายติเล่ว่าน,น้ำไม่สิบปายหนึ่งไง เขามาอยู่ดีสันร้อยกองหักเสดียื้อกองจักจันเฮียงไพ่ด่ายื้อข้ามาใน,นปื้นเดียนของเสียวคือได้สิค,คลายเอาดีอยู่ไว้อาเซียนก็ออยู่กันน้ำเวกาวองตีเปบปุ่นเสดียำบันจุม,มันให้มีรอมลู่ซุนมถายยางองําเลทั้งหลายนนเสียางตึกกันวันนั้นสภาว่ามัน เขาหมาังเบิรนได้น้ำเขาก็เปิ่ยนใจยอบไรนึงก็ห้าไรบ้ากวงห้าทำมาแต่มันปีนกว่าไรห้ามันก็ปีนกว่าไรอ่วยกาตั้งแต่อา่าสีเขากวางกายไรยามเดียวม,มีเลี้ยงนีเลี้ยงฟ้ลเลยจงใจพวดเท่าที่หรืออานั้นก็ไอเลยขอเอาได้ก็มันมาใส่โคไลสิได้พวกแคมห่างไวห้า อันไหนก็มันจางเป็นไรปีนอตตอะไรอันไหนเงาลายตีเฮาขาด้วยออกคู่ด้วยออกหันเนือพื้นดีจุมบานให้โคเขียวถุงนีก้นเมืองถุงนีได้ออกคง้งถุงนีแผ่นดินด่างหื้อเต้มีกินเลยมีมักกองขัดจะเสดติดตอเพียวสุดใจหนังกัน หนังือเด้ถูกละลักงกองกลางมามือ่อเสี้ยมไงเสี้ยนี่ได้เฮ็ดยบป็นปล่องหงลงลาบานสตีนของเงือปรสีพวนวอลคาราลว่าปอบๆสดๆข้อ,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 ขอก้ามานันนีก้นหลงหลาเหล่ถึงมาวันมันนีตึกยำไปปีดอดังไรเออหนาซิปังตึกอันเป็นก่อนเชาหฮานั่นโคเขียวใครกามากองเออ hầu rằng mai dưa này anh này hầu đến lần này các bạn, bám trước này dưa gần điểm mười mong tổ thính hà mong hồng mong đẳng khẩm, thì dầm chạm mai, chú mang hay khô kiểu quả ron, của ngon cả ngàn bằng cam cỏ đôn để tốt hàng quê, ăn quả tươi đi lấy khoảng sì áo cái gì đây đỏ lại, ลำกอลำเหยื่อโมฮือฮือฮาฮาทวนยเยทวนมีสังเขาก็สำใครมีนัน่นนหมนเก่าสินะกวยกาญย,ยาติญญาหลังหนักของจากตกปิวลงปอกขามาต้วยจุ่มห่มหางจุม่มในอยู่กว่าก้อนน้ำน้ำดินหินพาแลซุ้มขขาวสารบนบนได อัมพูเงา,าอัมพูไปอัมพูเท่าอัมพูเก๋แต่ไรยืดได้ปุ้ยเพียนนินได้เนี่เป็นวพราเถี่ยป,ป่าเป็นคืนเยาวันมาเลยเขายังไปฟูตัวตีโคมงฟูห่างกึ่งงามเขาเป็นสึกกาป่อเทศแต่สึกหับจังปองจู่สึกหามตายปีหน้าร้องไงตายน้ำตีหนึ่งโดวเออรองไงก็สัง เขาเป่าลงวันให้ได้เหรอเมืองเลยคมเอามาต่างเอามาโพสต์ติดติดได้ี่เสียงไพ่ก็เด่นเบาจ้ำน้ำลองข่าวบางติดไตดูปรอมใช่ไหมกลัวกัเขาจอยกันบุญพี่จอยกันเช่นนะอ่อนกันเช่นในมือเขาว่าเจยียพยโยไหนเกิเดเต็มมาเต็กเกิดนิกงมาเนกในกตั้งออนไลนล์เนี่ยออนไลน์ใจใจเออหลีอาายังไม อันสุรุสุมตาย10ปายมันเฮ็ดซ้ําไปซ้ําเอาลงของบ่าวันเฮาได้โดยมีใจผิงปิงอีเลมอวนดาคนดังนํานี่มันบ่มีจัง้นะอันตายปายเมลงมนี่มตายกะอันไหนกว้างันเานเลุงอ่ะลุงเียงลุงหาบ่ฮงพี่น้องเฮาว่าพะวนาสิังติ ป้กหามาด้วยเนี่ยจุ้มันให้เหมือนเอาไข่เสดมาทุบใส่บากหินบากหินได้งน่าได้ง่าอยู่กุยกำมันเลี้ยวว่ะไข่ไก่ได้เลี้ยวว่าเหมือนมันดอกไข่ไก่ป้ยือจุ้มันให้ด้เดมันเหมือนเหมือนดอกไข่ไก่ก็ให้พ่นอนองไรกุ้ยเอาใครทำมาอันเขาลู่ตายต้งลำเลียงต้งหลายนั่นเนี่ย อปบาลงป้องจู่บรรดาหูม้าหนึ่งก็ได้ฮได้รัก็าหูม้าก็ได้เลยตายอ่ะปว่รราได้ทุกขเมองกนนอูนอนอุาลงสือเทียนสังกวาตายลายกำกุนหิงลากะเหียกาหูคุนอันนี้ก็เป็นข้อถามไงามเลยว่ากัน กอน,นั้นสิกขับจางในบรนดานินมนยมเงินการตกเตียนพิธีการตกเตียนมัอนสื่อย่างนี้แหะอ่าจะปังผ้าเกิดล้มจะซื้อเทียนเกิดลง้งก้นเทาก้นเกียวันให้ในขโมยปอบๆทีช่ช่วยได้คอมมองเกิดดอนกนเมืองเกิดได้กว่าติกต๊กติ๊กเอาตายววนหลว่าให้เสีายาล่เรอเขาหลงเงินหนลงคากันานี้อะไรก็จะมีอะไรบีนออะไร เสีย,าย,ายสาลายสายใจก็สิก็หันดุรานคนเมืองใดอันอําพ้องหรือไรจุ้มบานไห้เสร็จใจขึ้นโลกของสีเอาขึ้นติใดในปากกล้วยหมักรวยเฮะอย่ากอ่ากาอหงลงหงลงลงอดึงใจกันการขึ้นการขึ้นเออว่าหลังเสียงว่าดังหลังอย่าไปยื้อช่วยให้สังเวยก็ว่าสังมันยากินก็เดี๋ยวยินเสียงมันไป mình nhai kín là vợ yên chói sáng bà của kín phụ anh hô khô khiếu an mai yêu khoảng xíu khi nhìn thấy anh mai đi sân lối con hạc thế còn chạc nạc ba dưới là đề rồi đấy nhai điểm hùng của bà rồi đấy ba thứ này siêu 16 cổ này bị đỏ tầm tài chung bàn hay tham số đi thể sum ai sức lối hả quân anh sum ai cố gắng hả mãi vả mãi mừng la hả mi tăng ốc thăng ai sẽ ít hả hả phần bên sức sụp bên sức này mọc kín khảo sán quân mừng ấy mọc mặt quân mừng khi này mọc áo quân mừng giang phai mọc áo bụng bụ cả một hình tay phẳng những tiền ấy giờ có sức tay như thế là quả dư này hâu này Nam cắt xuống này mặt bọc cá nát với ha, nằm mặt bìa, và nằm mặt bìa, nằm mặt khải, và nằm mặt mưa đếm mờ lấy lấy, chung chung này này bì đỏ ra ngoài ta tích ta tiến miên hiển cong quát nếp yếu, hay nằm mặt bìa, hay nằm mặt khải đi nè, dịp cong sang sáng lau sáng lau áo khoăn này cả hao bắn con mừng, yon khâu yon nằm ถึงมันห่อขึ้นกาบออกเตียดิเฮบาคนมีบมาโอเลยมันเนี่ยว่าเฮ้าหลีคอนกันเฮ้าหลีพองมนเนอเป็นหิมเมืองเข้ากว่าเป็นครึ่งเอาวมันเนีด้เข้าตึกยื่กันได้เลยมันอยู่ดีเมียน่าบางคนมีหมาโออะไรมันนี่ยหมาโออะลรเพราะมันหนาเสียนีเขานั่นแหละมันก็เดมวุ่นละลองวันลองมึงลองเพียนดินซึ๊อคือซึ้อพันเก่าอยู่มาหลายป่าหิงปีมึง ที่คงหายในพ่อวาจาดปานเขาเนี่ยเขาได้ม้วนพี่น้องตั้งไหนเออขันใจเลยอยากเจอรองจุมันให้จันจุมันให้เนี่ยประมาณด้วยเนี่ยมันก่อนพวกให้ปึือในอะไ้ไต้ก่อนร้อยมีหมออมหมอวุ่นอีสังนะลูกพี่มันกลดหลงมันเจืดอะไรอย่างไรในเมืองไทย เออบนหลงมันจังสิโคไลจิงก็ลาเดยไตอ่อ,อนที่ไหนไตอ่อ,อน,นันเป็นซองเปาเ,าเาาย่ไงเรอม่เยยียเยีย,ยพิษพิษถูกๆตัวเบาเขมันจังนั้นแนะน้ำมันไขว่ว่าน้ำมันไข่เออเทาขาดอยู่จ้กันผูรม,เป,รมเป่าร่มหผ่กับวียนใยังไรชันพระป้อนหเหก็ต้องป่าป้าไตอ่อนเวียนบอกคุณหารคุณซื้อไเสียนไปมึงได้เป็นจอมซื้อลงอ่ะ ใช่ในวาเลนคุยีปีนา่งอไรไเคยเปลี่ยนฮะเปลี่ยนคนทักษางานมื้อเล่เดียวเอ้ยอะไรมาตอบยี่อะไรมาทักษาง่ะข้ามไอ้ไดตหวันต่างกาต่างเทีย่ต่างๆหาวห่าเฮียไลกองนึ่งเล่าว,วาัดของแบบยอบไปคนอร์สีเอันนี้โก้เห็นมันต่างไหเอออันลูซุ้มตายสิบปยนะ่ะฉับเอาลงพ่อง มีใจเมตตาผีกลางว่างคืนเนี่ยเสียนไปมึงมาถามไตหวันกันนั่นจุมวันให้ในหุ่นขอที่หนึ่งสิ่งที่แล้วคำแรกข้อที่สองลาเซิโอพิโอกัน์ตีอ่องมานหัดหานหมอตัยซึ่งหังเอโกกา ติดคือบินบรรอน,นเขามาถึงอนะไรเนื้กลางบินในวนอทไหเขามาอะไรตีจจมเขยียบบินตัวันเส่นก็บ,บนินเขาหลายๆฮะเออมันเขามาอะไรตีวะมาป้องมาเน่มันยืดก้นไ,ได้แรับขหูขขขขขขขมือกวนเลยนะยืดไก็ยืยยุมไหลก็มนั่นไ,ไ่ตายืดเฉยๆก็่ตายืยกูก้กงก็ย่ตาย มาปองมาละซื้อมาในล,ลเตินเนี่ยคนปันว่ามาปองตูอยู่อะอันขีดขายปัน้นได้ไนก็ป้องออกโกงอะอยูนอยู่มันกว่าไก่ฮะยี่ก,ก้ก็อุ่นใจอะยี่เทียรอะไรก็อุ่นใจอะเออดีอ่ะไมเดียสังเลยวันน,นี้ปันเก้าค่างเขาเข้ามาถึงใน,นเวียงลาศิล มายันคากางนั่งต่างนี้เดี๋ยวน้ำเร็กวกองจกหนักเออเส้นกาหลีด้วยปีนองนงานไรเงาไรใีดีลาสิอันนีเสียไปทางด้วยอันไปไรน,นันตายอันไปไรนั่นอองตีอันนั้นก็สำนักง,งานออฟฟิศตีเหตุการ กองบัญชาการตีดึงศิกลาเชียวในอนดีตคก็ลงเขาอยู่อองตีดับซิเบรากว้างเฮงมิน่าตีเขาเคิดการในการตีใต้คาราการปีนั้นไรตีนัน้นได้ไปเข้าไรกวยการเลืนเวียงแก่จมปอบจอมจริงเขยียบวิ่งใลือ่อนหวานหรืออะไรเนเป็น Khi cố gắng si số, so xê si số. Quân này là xíu lạc và đề Bà bị mừng thay vào Xíng ở khoảng này bình chó xí Chó xí Chó xí Xíng này ọc nắm vầy miếng là xíu Có liệu Bà xíng chó xí Nghe ọc nắm Không chết đấy Nè Không này อันจะว่าให้กุยกับพินขีนส,สโซอันอมันโมไดในปีนอตังไงควัดถึงมาดีลาเสียวในน้นำไว้อันนี้เอลูสหายใจใตเวียงเขานี่ยเอลูติใตเวียงอันเวียงใต้หลายหลายเนี่ยยอะกว่ากูเจ้าคือมันมีไว้พอชิมไลอ่ะในมันก็เดี๋ยว Mix มิ้งเท่ากับหมาบลุ้งยกองไอเก่าพวกน้ก็เผาหมดเผาซิ่งซิงลาสิวพิョวเพินให้ได้ๆมิดออนไลนที่หยองมื่เหลวพิษคนหยองอะไรมันที่ตกตาเปลี่ยนมิออม้นออนไลอันนี้ผมบ้ครัาหุ่นเจ้าก็ปิวละมีพลังพลังมีตาพาลาตกเมื่อลาสิว

ปล่ากว่ามากๆในเตรียมตัง้งถูกเก่าขึ้นเป็นธรรมดาปลานาดบุรีประเดน์นุ่งขาวหมขาวเซน,นังปลาหงเสียงยุ่มมันหัวมันดีกขวยเรือเอเออมันดีอาไม่กวยการพิษก้นหยองเอามาแล้วในสตีอะไรเวียงลา,ว,งาวเสือในจำเป็นเผาเตาให้โกกางซิมในตั้งแต่ไจ้างเปลี่ยนไหมเวยกาเหนือกลางเท้าเนี่ยมันดีมากมาแล้วเดี๋ยวมั่มว โคเสิงสิงบอ,อ,อกว่าโครอกันเอาหมื่นรอกันเซิงเซิงไตเวียงอันยำนอนจำมันเกิดปรนลกมันอันยามใหเ็ดสึกมันเวีนตะเป้มนันอันกินโจเีเป่าป๋อส่วนมาสู้มันบนหนังสือเทียนเขาได้ขนา6หกสิบปีเจ็ดสิบปีป,ป่วยปีดอกเขาเปิดด้วยบ้อง,อยงเยเหมือนเหล่าไก่นั่นแหะ พอตุ่งเหยิบๆย็บซ้ำๆลนหมาก็ป่วยซะก็คือมีนหันเนี่วิ่งลาเชียวเนี่ยพวกกยกับไหนทีกวยกับไหนผู้กางก้อยก้ยถึงกูมันกยกยเดู้ม่วยเยกอยโยส่โอ้ยใส่อยเสเนี่ยมันหือตีขามเลยหมากลุงเคือมินเป๊ะเลยลูกเลียวก็มีอะไรบ้ามันห่ยใหญ่มากขนาด มินอ,องหลายเนี่ยมันบกย้อนอ่ะเขาด้วยเนี่ยโจมันขึ้นมาซีมนา,านาวันเมืองเลยองทีเมืองช้างก็ซุ้มเมืองรลักแข่งก็ซุ้มเมืองขางก็ซุ้มจริงได้ปะหองท้วไหนก็ซุม้มบันจุมยิบกองเมือนอเมื่อยามถึงย่างเนี่ยมอนได้กว่าด้วยเนียมินอ,องหลายนเนี่ยเกิดมาซุ้มยิบสึกตาซุ้มเป็น p r e ิ i d นต์เป็นตระกูดาซุ้มยองอ่ะมันมาไนี่มันย้องอ่ะปีน,อนอ้าองหลาย มันมีสมาธิอย่าว่าเขาคำว่มมาด้วยมัโกกล้าเอาคำว่มมาถึงเนื้อก่าวมีลาสิวในอะไรอย่างง่ายเออเรียบโกลิบโกตายอย่างนี้มันนดังต่างอันนี้งามๆเนี่กองจากองนาใส่นาใส่ก็เห็้บว่ะอันนั้นก็ตายโกาตายก้เหมอนยินว่าได้ดังผม,มว่าเขียนนากองบัวดังหลายๆตีที่ไหนเม่ห่างก็น้ำเม่ไม่ก็น้ำ คำความรุ่งเรืองมีเป็นสิ่งห้องสิ่งให้ผู้เขามื่อตายเออดีป้าหลายจุ้งอะเข้าสมไหห้องสิบโลเลพักโลเลพักหวานกวนโลเลกวนงานกุยกะเนื้อปังติดเต้งานก็งานหันก็หันตายก็ตายมวยก็มุวยสิ่งก็สิ่งปีก็ปีสภาวะมันอะพอมันนานสิงกับปีนั่นเผาสิงนั้นด้ก็มันสุ่ม ป้องทำให้ตัวดีลาสิวในป้องสุเดมันกดโคกันให้เวียนลงหน่ำก็บถังมันตีเสียงอันด้างนิดหน้องเผื่อเสียงอันด้างก็มันซุ่มกันนั่นเว้ยเอออันนี้ของาลายดีกองไกด์เลยเวียงลาสิวปังหิมชายเจอปังผิวกองทับภาคในเมืองไทยบนห้องเด้งซึ้งฮะนะป้อนของไอ้ยาวลาสิวมาเลยตีก้อย ในเวียงเขาเข้ามาอะไรอ่ประปิดด้วยหมาตกตกเวลาปีน้าเขาขาดเมื่อนไรหมดสุข,ข